ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นในเรื่องของแนวทางการตรวจสอบสถานะการมีชีวิตอยู่ของผู้ที่รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งในทุกๆปีเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็จะมีการตรวจสอบสถานะการมีชีวิตอยู่ของผู้สูงอายุนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะครับทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการในการตรวจสอบสถานะอย่างไรซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามวิธีนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยได้ กำหนดไว้ในแนวทางการรับลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือรับลงทะเบียนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพื่อรับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับการตรวจสอบสถานะการมีชีวิตอยู่และการย้ายภูมิลำเนาสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับเขาก็ให้ตรวจสอบดังนี้ หนึ่ง อาจจะตรวจจากฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะครับ สอง ตรวจสอบรายละเอียดผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพที่มีสถานะเสียชีวิตจากรายงานผลการตรวจสอบของกรมการปกครองก็ได้นะครับ และสามนะครับตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีผู้มีสิทธิ์ที่รับเงินผ่านบัญชีธนาคารโดยตรงนะครับโดยตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวจากรายงานผลการตรวจสอบของกรมบัญชีกลางในระบบสารสนเทศการจัดการฐานข้อมูลเบี้ยยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบเป็นประจำทุกเดือนนั่นเองนะครับและนี่ก็คือในสามวิธีการในการตรวจสอบสถานะการมีชีวิตอยู่และการย้ายภูมิลำเนาสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องปฏิบัติในทุกๆเดือนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนนะครับในกรณีผู้สูงอายุเนี่ย ได้ย้ายไปอยู่ภูมิลำเนาท้องถิ่นอื่นนะครับและเป็นการตัดรายชื่อออกในกรณีที่ผู้สูงอายุได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าผู้สูงอายุเสียชีวิตไปแล้วผู้รับมอบอำนาจยังรับเงินต่อไปเนี่ยนะครับเราก็จะต้องดำเนินการคืนเงินนะครับถ้าเราไม่คืนเงินให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ